คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผมวันนี้แอดมินกับมาเชียร์กับจะมาสรุปแนวทางเด้อครับผมที่สำนักเพิ่นให้เลขเขาเนาะพี่น้องเนาะก็มีอยู่หลายสำนักอยู่เด้อครับผมที่ชัดเจนแล้วก็ อ่าให้ เขาแบบตรงๆเลยเนาะพี่น้องเนาะครับแล้วก็เทิงกลับพร้อมนะพี่น้องครับผม แต่ว่าเลขของปูเพิ่นก็ชัดเจนมากก็คือ มีเทิงปูเทิงเซียนพร้อมครับผมครับก่อนสิเบิ่งแนวทาง ตัวเลขที่ว่าเพิ่นให้เขาตรงๆแอดมินเก่ามาเชียร์ก็ขอกราบขอบพระคุณเทิงปู อ่าเทิงเซียนเด้อครับผมที่อ่าเมตตาแนวทางตัวเลขมาให้กับเก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ครับก็หวังว่าพี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านก็คงจะได้รับชมคลิป อ่าที่แอดมินเก่ามาเชียร์ลงไปเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าปูขวัญฟ้าครับผมหลวงตาน้ำตกครับพี่น้องเนาะเพิ่นก็ให้อ่าวิ่งบนเก้าตรงๆเลยครับผม แล้วก็จับคู่ให้เก้าหนึ่งครับผม ก็ถือว่าเป็นเลขที่ชัดเจนอยู่เด้อครับผมเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า แล้วก็รวมไปถึงพี่ส้มระยองนะพี่น้องเนาะอีกหลายๆเซียนกับซี่หาท่านครับผมที่ ให้ แม่นๆแล้วก็มีเทิงเลขล่างครับผมหาแปดแปดห้าครับ ก็อยากให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เห็นได้รับชมกันเด้อครับผม ก็มีหลายก็มีบางท่านกับคอมเมนต์มาว่าบ่เห็นจากเขาจากสำนักเลยก็บ่รู้ว่าไปเบิ่งคลิปใดเด้อครับผมเพราะว่าแอดมินก็มาเชียร์ก็ ลงไปก็มีเขาให้เห็นชัดเจนอยู่ครับผม ครับพี่น้องครับกับบ่บ่เป็นการเสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะก็อยากให้พี่น้องได้เห็นนำแล้วก็ ไปตามต่อครับผม เอ่ออีกท่านหนึ่งเพิ่นมาใหม่ครับพี่น้องก็คือแม่ เอฟ ซี อ่าอุบลครับผมเพิ่นก็ให้ ตรงๆเลยเด้อครับผม ก็สิไปตามต่อได้ยินข่าวว่าเพิ่นก็เฮ็ดไว้แล้วครับผมบ่ว่าปูขนฟ้าคือกัน ครับอีกหลายๆเซียนเด้อครับพี่น้องที่ อ่าเพิ่นก็ อาจสิพลาดใน งวดนี้เนาะพี่น้องเนาะงวดหน้าก็ บ่แน่เด้อครับผมเลขเพิ่นก็มีเขามีหลุดครับ ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนอ่าคอยติดตามรับชมรับฟังอ่าทางเก่ามาเชียร์เด้อครับผม ครับ ไปรับชมรับฟังนำกันนะพี่น้องเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับผม ครับ เอาครับพี่น้องกะ มาเบิ่งเด้อครับผมว่ามีสำนักในแน่ที่เพิ่นให้เลขเข้าแม่นๆเนาะพี่น้องเนาะ ตามมาหลายงวดแล้วเด้อครับผมสำหรับปูขวัญฟ้าหลวงตาน้ำตกครับผม ปูก็ชัดเจนมากคือ สายบนครับผม สายบนเพิ่นให้วิ่งบนเก่านะพี่น้องเนาะเลขบนปูนี่ ตามมาตั้งแต่ปีนี้ หลุดครั้งเดียวนะครับผม หลุดครั้งเดียวเอง แล้วก็ต่อเนื่องมาเรื่อยๆครับผมเพิ่นจะให้ตัวเดียวงวดนี้เพิ่นให้งวดวันที่สิบหกเมษายนเห็นบ่ครับผม ปูก็ชัดเจน เก้าวิ่งบนเก้าครับผม เพิ่นก็มาเน้นให้เก้าหนึ่งเก้าสองเนี่ยนะครับผมเก้าหนึ่งเก้าสองม้วนเก้าทั้งหลายเนี่ยปูก็ว่าครับผมก็เข้าเต็มตุ่มนะพี่น้องเนาะเข้าตรงๆเลย ปูคนฝากปูก็ว่าปูเฮ็ดแล้วเด้อครับผม เทิงเลขอ่า นิมิตพร้อมครับผม เลขฝันปูโค้งสุดท้ายปูก็มาให้เนาะพี่น้องเนาะเกือบไปแล้วเก้าเก้าแปดครับผม แต่ว่าจังไดก็ต้องติดเก่าปูในคลิปก็สิเห็นปูว่าปูฝันเห็นรองเท้าครับผมครับเอาตามต่อเด้อครับพี่น้อง ต่อมาก็เป็นเลขของ พี่ส้มระยองนะครับผมพี่ส้มระยองครับ ก่อนหน้านี้เพิ่นอยู่กับน้ำเชียร์เด้อครับผมครับพอดีแอดมินของมาเชียร์ก็ เอามาพี่ส้มมาลงที่ช่องครับผมขึ้นเวทีกับเก่ามาเชียร์เพิ่นก็ เขาเต็มๆเลยเนาะพี่น้องเนาะสำหรับเลขบนเพิ่นก็ เก้าวิ่งบนเก้านะครับผมชัดเจนครับผม ขีดเส้นใต้เก้าหนึ่งเก้าห้านะครับผมถือว่าเขาเลยครับตัวแรกเลยเก้าหนึ่ง บน ครับพี่น้องเนาะเกือบเขาสามตัวโต๊ดครับพี่น้องแปดเก้าหนึ่งครับ เลขล่างพี่สมเพิ่นก็ให้ เด่นแปดวิ่งล่างแปดครับผมชัดเจนครับผมแต่ว่าเลขจับคู่พี่สมพวกเขาครับผมก็ถือว่า โอเคเด้อครับผมสำหรับพี่สม ติดตามต่อเด้อครับผม ต่อมาเพิ่นมาใหม่เด้อครับผมอ่าแม่ เอฟ ซี ทางอุบลครับผม วันนี้เพิ่นให้เด่นบนล่างครับ เด่นหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะรองเก้าครับ กอดข้อกันมาเลยนะครับพี่น้อง จับคู่ให้บนล่าง หกหางครับพี่น้องครับผม เข้าที่เก่าหนึ่งเลยครับผม ถ้าเก่ามาก ก็ถือว่าโอเคเลยเด้อครับผมแม่ก็เฮ็ดไว้แล้วครับผมเดี๋ยวไปตามต่อให้ครับผมสำหรับงวดวันที่สองพฤษภาคมพี่น้องเนาะ ไปรับชมน้องกัน เลขปลาเล็กอำเภอเพ็ญครับผม เขาต่อเนื่องบนมาตลอด งวดวันที่สิบหกเมษายนเพิ่นให้แปดกับเก้าครับผม เขาทั้งบนทั้งล่างเลยครับผม เลข เด่นเลขวิ่งของปูธุดงค์เด้อครับผม เขาเก้าบนเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ ล่างกับแปดครับผม ชัดเจนดีครับผม ตามต่อเด้อครับผมป้าเล็ก เลขของอาจารย์เซียนนครพนมครับพี่น้อง เพิ่นกะเน้นไปที่เลขล่างเจ็ดกับแปดเพิ่นกะล่อเลขตัดอยู่ครับผม คลิปแรกที่เพิ่นให้เจ็ดกับแปดเพิ่นก็จะจับคู่เป็นอ่า อย่างละสี่หางเนาะพี่น้องเนาะ แปดมาเพิ่นก็ให้แปดสองแปดห้าแปดหนึ่งแปดสี่ครับผม ครับเขาที่แปดหาได้ครับผม เลขเด่นบนต้องมาครับผมติดหนึ่งนะพี่น้องเนาะโค้งสุดท้ายอาจารย์กะมาเน้นย้ำว่าล่างต้องมีแปดแน่นอนครับผม เพิ่นก็เด่นแปด แต่ว่าเพิ่นไปติดที่ว่าเพิ่นได้สายดับมาหาครับผมก็เป็นที่น่าเสียดายอยู่เพิ่นบ่ได้จับแปดหาครับผมแต่ว่าเพิ่นเด่น เพิ่นก็ให้อ่า ข้อมูลอยู่ว่าเจ็ดกับแปดนี่จะเป็นตัวใดสุดท้ายเพิ่นก็ลงตัวที่แปดเด้อครับผมครับ ถือว่าโอเคอยู่ครับผม เด็กอาจารย์เซียนนครพนม กำลังวันกับเขาครับผม ต่อมาเป็นเลขของเซียนเถากทมเพิ่นเด่นบนเจ็ดกับเก้าครับผม เด่นทั้งสองตัวกับเขาเก้านะพี่น้องเนาะครับมาเบิ่งที่หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย เลขเพิ่นก็น่าสนใจเด้อครับผมเพราะว่าอ่าถ้าดูตามหลักแล้วเนี่ยเขาหมดเลยครับผม หลักร้อยกับเขาเก่าเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นให้อย่างละสี่ตัวเขาเก้าหลักสิบเขาหนึ่งครับผม แล้วก็หลักหน่วยเขาเก้าอีกครับผมนี่คือ อ่าเลขของเซียนเถากทมเด้อครับผมเดี๋ยวตามให้อีกครั้งหนึ่งครับผมต่อมาก็เป็นเลขของอาจารย์ทางเหนือเด้อครับผมเพิ่นกะ ชุดเด่น ของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ย้ำหนักย้ำหนาว่าเก้าสามหกนี่เน้นที่เก้าเด้อครับผม ครับ เขาเนาะพี่น้องเนาะเลขเก้าเพิ่น เพิ่นว่าจังใดก็ต้องติดเก้าบนครับผมเลขตัวประกบสามตัวโต๊ดก็มีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นจับ เลขสามตัวให้พลาดไปครับผมหกหนึ่งเก้าเกือบเขาพี่น้อง ครับ เกือบเขาเด้อครับผม ตามต่อเด้อครับผมเลขเน้นเพิ่นนี่เด่นบ่พลาดครับผม ต่อมาพอจอหอเด้อครับผม งวดนี้เพิ่นก็แปดบนแปดล่างครับผมไปเข่าแปดล่างครับ เพิ่นให้วิ่งแปดล่างครับ เต็มเต็มเลยครับพี่น้องแปดล่างแต่ว่าพอจับคู่ว่าเข่าครับผมแต่ว่าเลขในตารางพอกับมีแปดหาอยู่แต่ว่าเพิ่นกับบ่ได้จับแปดหาครับ แปดหาเพิ่นไปจับบนพี่น้องหาแปดไป ไปลงล่างครับผมเลขพอ ครับเพิ่นขีดเส้นใต้ตัวเน้นพี่น้องเนาะ สองแปดกับห้าแปดครับผมเดี๋ยวตามให้ต่อเด้อครับผมสำหรับพจห เลขดับเพิ่น ดับบนสามทุกหลักเขาครับผม ดับศูนย์ล่างถูกต้องดับเจ็ดล่างครับหลักหน่วยบ่มากครับผมถือว่าอ่าพอดับสนิทอยู่เด้อครับผม ต่อมาเป็นเลขของอาจารย์เส้นดอนครับผมเพิ่นจัดสามตัวบนให้ครับ งวดนี้เพิ่นก็เคยบอกอยู่ครับผมว่าถ้ามันออกโตดออกหามออกเบิ้ลนี่ก็สิหลุดไปเลยครับผมเลขชุดนี้ครับผมจังใดก็สิลองไปตามอีกเด้อครับผมเพื่อว่าหางวด จะมานี่บ่ หามหรือว่าบ่เบิ้ลเนาะพี่น้องเนาะอาจสิเข้าอีกแต่ว่าอาจารย์แถมเลขล่างให้ก็วิ่งบนล่างครับผม จับคู่แปดหนึ่งแปดห้าครับผมแปดห้าเน้นพร้อมครับพี่น้องครับถือว่าเลขล่างเพิ่นเข้าเลยเด้อครับผมอาจารย์เซียนดอน ต่อมาเป็นพอหนูอ่าครับผมหรือว่าปูวิชัยปูน้ำเชี่ยนี่แหละครับผม เพิ่นอ่าให้เลขมาบ่หลายหางเด้อครับผม ให้ลูกชายอ่าน้องอูนี่แหละครับไปทำคลิปนะพี่น้องเนาะอาจจะได้เห็นรับชมรับฟังอยู่เพิ่นก็บอกมาบนแปดห้าเจ็ดสี่เนาะพี่น้องเนาะก็ลงล่างครับผมเลขเพิ่นบ่หลายหางเด้อครับพี่น้องก็น่าสนใจอยู่ครับผม พอหนูพอวิไสเด้อตามให้เด้อครับ นี่ก็คือเลขพอคุณสายซีครับผม วิ่งบนศูนย์รองเก้าครับผมไปเข่าตัวรองได้อครับพี่น้องครับ แล้วก็ เพิ่นให้เลขวิ่งบน ห้านะพี่น้องเนาะสองรอบเลยเด้อครับผมอังวดก้อนนั้นนี่เพิ่นก็ให้วิ่งบนศูนย์ ก็ลงล่างครับผมอันนี้หาก็ลงล่างอีกครับผมสายเพิ่นมา สำหรับเลขล่างเพิ่นให้ หนึ่งนะพี่น้องเนาะขึ้นบนแล้วก็จับคู่เก่าหนึ่งก็ขึ้นบนครับผมเดี๋ยวตามต่อให้เด้อครับผมสำหรับ พอขุนสายซีครับผม ต่อมาที่เลขล่างของพอเซียนอุบลเด้อครับผมเพิ่นก็มาเป็นสะพานบุญครั้งแรกคือกันครับผมเพิ่นให้เด่นล่างแปดครับพี่น้องครับเขาครับผมแต่ว่าเลขประกบเพิ่นไปบ่ฮอดหาเด้อครับผมเพิ่นมีศูนย์ หนึ่ง สองครับตามให้เด้อครับผม ครับ ต่อมาพอซักร้อยเอ็ดครับผมเลขเด่นงวดนี้เพิ่นบ่เข้าแต่ว่าไปเข้า คู่ขี้แล้วครับผมเลขคู่ขี้จับคู่กันเล่นเนาะพี่น้องเนาะครับผม แปดห้าห้าแปดนี่ครับผม เลขคู่คีพอครับเดี๋ยวตามให้ต่อเด้อครับผม ครับสำหรับแนวทางพอไพบูลย์ครับผม ตอนแรกบนเพิ่นก็ให้เก้าเจ็ดแปดนะพี่น้องเนาะเพิ่นมาเปลี่ยนเป็นหนึ่งแต่ว่าเพิ่นไปเด่นที่เจ็ดแต่ว่าในหลักของเพิ่นก็ถือว่าเขาอยู่ครับผมหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เด่นหนึ่งเพิ่นกันเบิ่นพร้อมพี่น้องเนาะเกือบได้ ตามต่อให้ครับผมพอไพบูลย์ พอเสี้ยนหนองคายนี่ก็ คักคือกันเด้อครับพี่น้องโค้งสุดท้ายเพิ่นก็จับให้บ่หลายหางครับผมวิ่งบนเจ็ดวิ่งล่างหนึ่งครับผมจับ คู่เน้นหนึ่งเก้าครับผมขึ้นบนเลยครับผมตัวนี้น่าเสียดายเนาะพี่น้องเนาะ เลขเพิ่นก็มีบ่หลายหางครับสรุปให้ ถ้าจัดเล่นบนล่างก็สิเข้าอีกเด้อครับผม พ่อเซียนหนองคาย แม่น้องบัวลำพูก็ชัดเจนตั้งแต่คลิปแรกครับผมวิ่งบนเก้าครับผมเพิ่นก็ ชัดเจนว่าเก้าตรงมาบนครับ แล้วก็เลขเด่นเพิ่นก็ไปกอดข้อกันเนาะพี่น้องเนาะลงล่างสองตัวนี้ครับ ครับพิจารณาเบิ่งครับผมก็เลขต้องมาครับพี่น้องเนาะติดเก้าติดหาครับผม ปูเลขบนด้วยครับพี่น้องกับเป็นอ่าคลิปแรกงวดแรกที่ได้ไปตามปูครับ เพิ่นพลาดหลักสิบเนาะพี่น้องเนาะครับหลักสิบเพิ่นพลาดแต่ว่าหลักหน่วยเพิ่นเข่าอยู่ครับผมเพิ่นให้เก้าหลักหน่วยครับผมเพิ่นเลขเพิ่นบ่หลายหางได้ครับพี่น้องเดี๋ยวตามต่อให้ครับผม หลวงพี่ปริศนางวดนี้ เพิ่นเขาเลขวิ่งครับผมเพิ่นให้วิ่งบนเจ็ดวิ่งล่างแปดครับเขาวิ่งล่างแปดนะพี่น้องเนาะเลขเพิ่นบ่หลายหางครับผม เดี๋ยวตามให้ต่อเด้อครับผม เซียนกระทุ่มแบนงวดว่างหันเพิ่นเขาทั้งบนทั้งล่างครับผมงวดนี้ กะเขาทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าเป็นเลขสลับกันเด้อครับผมล่างเพิ่น ให้เก้าพี่น้องเนาะขีดเส้นใต้ที่เก้าหนึ่งแต่ว่ามันไปขึ้นบนครับผม อ่าล่าง เพิ่นจับคู่ให้ห้าแปดอ่าบนเพิ่นจับคู่ให้ห้าแปดลงล่างครับผม ครับสลับกันนะพี่น้องเนาะครับเดี๋ยวตามต่อให้เด้อครับผม เลขล่างพอร้อยนี่ขึ้นบนครับผม จะเสียดายนะพี่น้องเนาะตัวนี้ครับผม เดี๋ยวจะไปถามพออีกเด้อครับผม พอร้องงวดนี้เลขตั้งรักเลขวิ่งเพิ่นหลุดเด้อครับผมครับแต่ว่าเลขเด่นบนต้องมานี่หลายงวดเลยเด้อครับผมที่กอดข้อกันแบบนี้ลงล่างครับผม หลายงวดแล้วไปย้อนเบื้องใดครับผมงวดนี้ก็เป็นคือกันครับผมงวดวันที่สิบหก กอดข้อกันลงล่างครับผม พอไม่สีทองงวดนี้ก็เพิ่นก็ หลุดนะพี่น้องเนาะแต่ว่าไปเบิ่งเลขหลักเพิ่นจริงๆแล้วก็มีครับผม อย่างเช่นเลขล่างนี่เพิ่นก็ให้หลักสิบหาครับผมหลักสิบกับหลัก หลักสิบสองตัวมันอยู่นำกันเลยครับผมหากับแปด หลักน้อยเพิ่นมีสองก็เลยบ่เข้านะพี่น้องเนาะครับผมแต่ว่าอ่าเลขหลักเพิ่นเข้าอยู่ครับผม ครับหน่วยเพิ่นก็หยิบมาผิดครับพี่น้องหน่วยก็เป็นเก่า เอาเดี๋ยวตามต่อให้ครับผม ทางเลขวิ่งเด้อครับผมอาเซียนสุโขทัยเพิ่นมาใหม่เพิ่นก็ ให้วิ่งบนเก้าครับผมเข่าครับผมชัดเจนอยู่เพิ่นขีดเส้นใต้เก้าพร้อมครับ ต่อมาเป็นปูเหล็กลางนะครับผมปูเหล็กลางเพิ่นให้เด่นเจ็ดกับแปด เพิ่นก็เน้นที่แปดได้ครับผมกับเข่าอยู่พี่น้องเนาะปูเหล็กลางเข่าแปดครับผมแต่ว่าปูจับคู่ให้ แปดสามแปดสองครับเน้นกับว่าเข่าครับผมตัวประกบปูว่ามีหาเนาะพี่น้องเนาะครับ เลขพ่อเขียวสกลนะครับพี่น้องครับ เลขล่างก็ขึ้นบนครับผมพอให้วิ่งล่างเก้าครับ วิ่งบนแปดสลับกันอีกแล้วครับผมพอเขียวสกล ครับเพิ่นจับคู่ให้บนหาแปด วิ่งบนแปดลงล่างเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นจับอ่าเพิ่นให้วิ่งล่างเก้าจับคู่หนึ่งเก้า ก็ไปขึ้นบนครับผม แต่ว่าหน่วยคู่ขี้เพิ่นกับเขาอยู่เด้อครับพี่น้องครับคู่กับเขาแปดเนาะพี่น้องเนาะบนล่างต้องมาครับผม อ่า บนกับเขาเก้าครับผมเดี๋ยวตามให้เด้อครับผมสำหรับหน่วยคู่ขี้อีกท่านหนึ่งครับผม ต่อมาเป็นเลขพอเดชเด้อครับผมพอเดชอ่าเพิ่นกะเว้าชัดเจนอยู่ครับว่าเลขล่างอ่าสิบจะเป็นเลขคี่อ่าหน่วยจะเป็นเลขคู่เนาะพี่น้องเนาะเขาหน่วยแปดอยู่ครับผมแต่ว่าเลขคี่สิบคู่อ่าสิบของพรบ่มีหาครับผม ครับ เดี๋ยวตามต่อให้เด้อครับผมสำหรับพอเดช สุดท้ายเลขนิมิตปู่ปริศนาครับผมอ่าเพิ่นจับให้เก้าสี่หนึ่งครับผมหางเดียวเนาะพี่น้องเนาะครับเลขบนครับ เสียตัวนี้นะครับพี่น้องว่าเป็นเก่าเดี๋ยวจะไปขอปู่อีกครั้งหนึ่งเด้อครับผม เอาครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นได้รับชมรับฟังแล้วเด้อครับผมสำหรับอ่าเลขที่เก่ามาเชียร์ได้ตามแต่ละสำนักมาครับผม ครับเพิ่นก็ให้เขาตรงๆเลยเนาะพี่น้องเนาะสายบนบ่ว่าบนว่าว่าล่างครับผมครับก็รอรับชมเอางวดที่สองพฤษภาคมเด้อครับผมแอดมินก็มาเชียร์ติดตามให้พี่น้องอ่าได้เก็บเป็นข้อมูลครับผม สำหรับเซียนที่เพิ่นให้เขาหรือว่าเซียนเพิ่นอ่า ผาดงวดนี้ก็ลองไปตามต่อเนาะพี่น้องเนาะเพื่อเพิ่นให้โชคให้ลาภครับผมก็ อย่าลืมเด้อครับผมก็ติดเก่ามาเชียร์ไว้ครับผมเพื่อได้โชคได้ลาภเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี สุขูสุขคนมีความสุขเด้อครับผมมีความสุขแล้วก็ขอให้ถูกหวยรวยเงินไปกับเก่ามาเชียร์ครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรงพร้อมครับผมสวัสดีครับ